สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครูสงพาเพื่อนๆมาดูว่านนะคะ ว่านสองสามชนิดด้วยกัน ก็คือว่านเสน่ห์จันหอม แล้วก็ว่านรวยไม่เลิก แล้วก็ว่านของเอ่อมหาลาภนะคะ ไปกันเลยค่ะ ว่านรวยไม่เลิกต้นนี้นะคะ งามมากค่ะเพื่อนๆ ออกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โอ้ดอกสวยมากเลย สีขาวค่ะ มีตั้งหลายดอกค่ะ โอ้ ดอกสวยมาก รวยไม่เลิกนะคะ เป็นว่าน เอ่อ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ แม้แต่ชื่อก็ดูดีแล้วค่ะเพื่อนๆ ใบเขานะคะ ใบเขาจะสวยงามมาก ครูสงเคยทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ เอ่อ ก็ประมาณสองเดือนที่แล้ว คลิปนี้นะคะ นี่แน่น แน่นกระถางเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลยนะคะ ดอกเขาก็สวยงาม เมื่อกี้พาไปชมว่านรวยไม่เลิกแล้ว อันนี้พามาชมว่าน เอ่อ มหาลาภค่ะเพื่อนๆ มหาลาภนะคะ กำลังงาม กำลังแทก แทงหลอดเลยค่ะ แทงยอดขึ้นมาใหม่เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ว่านมหาลาภนะคะ เราปลูกไว้ประดับบารมีประดับบ้าน ชื่อเขาก็เป็นสิริมงคล เป็นไม้ที่ใช้เป็นไม้มงคลประดับบ้านได้นะคะ จะพาเพื่อนๆอยู่กับตระกูลว่านนะคะ อันนี้ก็เป็นว่านตะขาบค่ะ หรืออีกในหนึ่งเรียกว่าบันไดสวรรค์นะคะเพื่อนๆ กระถางนี้ค่ะกำลังงามเลยค่ะ ปลูกไว้กับต้นเศรษฐีใหม่นะคะ นี่ค่ะเศรษฐีใหม่ ต้นเศรษฐีใหม่ก็ว่าจะแยกกระถางไปแต่นี้ยังไม่ได้แยกนะคะ ตัวนี้ยังอยู่ปนกันอยู่ บันไดสวรรค์นะคะ เพื่อนๆ เป็นว่านชนิดหนึ่ง เป็นสรรพคุณมีสรรพคุณทางยาด้วย ก็คือสามารถเอาไปแก้พิษของตะขาบได้ด้วยนะคะ แล้วก็จากคลิปที่แล้วนะคะ ครูสงก็ได้พูดถึงเสน่ห์จันทร์ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเสน่ห์จันทร์ร่วมด้วยในคลิปนี้นะคะ เสน่ห์จันทร์เขาบอกว่าเป็นเสน่ห์จันทร์หอม จริงๆแล้วครูสงก็งงอยู่เหมือนกันว่าหอมตรงไหนเนาะ ลองดมใบดูนะคะ เมื่อวานก็ลองดมใบดูแล้ว ไม่เห็นจะหอมตรงไหนเลยนะคะ เสน่ห์จันทร์หอมนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเขามีกลิ่นไหม หอมจริงไหมนะคะ ต้องฉีกใบของเขาค่ะ อย่างเช่นใบ ใบเก่าๆนะคะ ใบที่เกิดก่อนอาจจะเป็นใบเริ่ม เริ่มชราภาพแล้วนะคะ เราก็สามารถตัดออกไปแล้วก็นำใบนั้นมาฉีกเพื่อดมกลิ่นของเขาได้เลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ใบนี้นะคะ เราจะฉีกเลยค่ะ ฉีกแบบนี้เลยค่ะ แล้วบริเวณนี้นะคะ เขาจะมีกลิ่นออกมาหอมมากเลย เดี๋ยวเราจะดมดูนะคะเพื่อนๆ ฉีกออกมาเลยค่ะ นี่ นี่นะคะเพื่อนๆ เสน่ห์จันทร์ค่ะ ใบนี้นะคะ ใบนี้ค่ะ เดี๋ยวครูสงจะตัดให้เพื่อนๆดูแล้วก็ฉีกดมให้ดูเลยนะคะ ว่าเขามีกลิ่นหอมจริงหรือเปล่า เดี๋ยวตัดเลยค่ะ ใบนี้ค่ะ ใบนี้ค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ เราก็จะตัด ตัดที่โคนเขาเลย นี่ค่ะ ตัดมาแล้ว แล้วก็ ฉีกเลยนะคะเพื่อนๆ ฉีกเลย นี่ค่ะ ฉีกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หอมเลยค่ะ อือหือ กลิ่นแบบ หอมมากค่ะเพื่อนๆ หอมมาก โอ้โห กลิ่นแบบ มีเสน่ห์แบบบอกไม่ถูกเลยค่ะเพื่อนๆ บอกไม่ถูกเลยว่ามันหอมแบบไหนนะคะ แต่ว่าต้องเพื่อนๆ ถ้ามีต้นแล้วต้องลองค่ะ ลองลองฉีกดมดูนะคะ โอ้โห มีเสน่ห์มาก ไม่ใช่หอมแบบอบอวลนะคะ แต่หอมแบบมีเสน่ห์ค่ะ ชวนติดตามค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ใบที่ครูสงฉีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะดมให้ดูนะคะ อือหือ หอม หอมมาก หอมแบบมีเสน่ห์แบบยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เพื่อนๆ หอมมากค่ะ อือหือ นี่เลยนะคะ ฉีกเลยค่ะ ฉีกแบบนี้เลย แล้วก็ อืม กลิ่นเขาแบบ โอ้โห บรรยายไม่ถูกค่ะ จะว่าหอมแบบ อบอวลก็ไม่ใช่นะคะ แต่มันกลิ่นแบบ มีเสน่ห์มากค่ะเพื่อนๆ โอ้ สมชื่อค่ะ เสน่ห์จันทร์ค่ะ โอ้ สมชื่อจริงๆค่ะเพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาทดลองนะคะ เกี่ยวกับเสน่ห์จันทร์ค่ะ ว่าเขามีกลิ่นหอมอย่างไร และทำอย่างไรถึงจะได้ สูดดมกลิ่นของเขานะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ